วันนี้ครูเกรซเอาวิธีนะคะในการที่เราจะเป็นแบบจุดเด่นเนาะในสายตาของผู้หญิงนะคะมาฝากกัน เพราะว่าผู้ชายหลายคนเนี่ยจะไม่มีจุดนี้ก็เลยทำให้ผู้หญิงไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่ใช่ไหมอ่ะวันนี้มาดูวิธีกันนะคะว่ามันมีวิธีที่ทำให้เราเป็นคนที่โดดเด่นขึ้นมาได้ยังไงบ้างนะคะ ข้อแรกก็คือเราต้องเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองเนาะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ ผู้หญิงจะมองคุณจากจุดนี้เยอะมากแล้วเขาจะตัดสินคุณด้วยว่าคุณเป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำกับคนอื่นได้หรือเปล่านะคะ ความมั่นใจเนี่ยมันสามารถแสดงออกมาได้ทั้งการเดินเนาะการพูด หรือว่าการแสดงทัศนคติอะไรต่างๆนะคะ ผู้หญิงสามารถมองคุณตรงนี้ได้หมดเลยเนาะอ่ะอันที่สองนะคะก็คือ เราเป็นคนที่มีจิตใจเนี่ยเมตตากับผู้อื่นชอบช่วยเหลือคนอื่นหรือเปล่า สิ่งนี้มันทำให้คุณโดดเด่นขึ้นมาเหมือนกัน เพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้วเราก็ไม่ค่อยอยากจะช่วยเหลือใคร ไม่อยากจะเมตตากับใคร เพราะว่าบางคนก็แบบเออฉันนึกถึงแต่เรื่องของตัวเองถูกไหมแต่ถ้ามีสักคนหนึ่งที่แบบ ส่งสัญญาณให้ผู้อื่นรู้ว่าเขาสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ หรือว่าเขามีใจที่เมตตากับผู้อื่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยคนคนนั้นน่ะจะเป็นคนที่โดดเด่นขึ้นมามากๆนะคะ อันที่สามก็คือ เป็นคนที่มีทักษะในการสื่อสารเนาะทักษะในการสื่อสารก็คือคุณต้องเป็นคนที่สื่อสารเข้าใจนะคะ เป็นคนที่มีอัธยาศัยดี เป็นคนพูดจารู้เรื่อง เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีเนาะสิ่งนี้มันทำให้ผู้ชายหลายคนเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาได้มากๆนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ผู้หญิงชอบมาก เพราะผู้หญิงเป็นคนที่ชอบคนอัธยาศัยดีอยู่แล้ว ชอบคนใจดี ชอบคนพูดจาหวานๆชอบคนพูดจาสุภาพเนาะข้อสี่นะคะ ผู้หญิงเขาจะชอบคนที่เป็นยูนิคเนาะมีลักษณะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ไม่ตามใคร ไม่ตามกระแสไม่แบบว่า เอ้ย ต้องคล้อยตามคนอื่นตลอดเวลา ต้องแบบเป็น แก๊งอยู่กันเป็นทีมเยอะๆเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยถึงจะมีความสุขถึงจะแบบโดดเด่นขึ้นมาได้นะไม่ใช่นะคะ คือผู้หญิงเนี่ยบางทีเขามองแล้วว่าเฮ้ยคนคนนี้แบบ โหยความคิดเขาทัศนคติเขาหรือว่าการใช้ชีวิตของเขาเป็นอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นเลย แต่มันเป็นเรื่องที่ดีนะ เป็นในทางที่ดีนะคะ ถ้าเกิดทำได้แบบนี้คุณจะเป็นอะไรที่ผู้หญิงให้ความสนใจคุณมากๆเลยนะ ข้อหนึ่งนะที่ขาดไม่ได้เลยแล้วผู้หญิงทุกคนชอบมาก คุณจะโดดเด่นขึ้นมามากๆนะคะ ก็คือเราต้องเป็นคนที่มีอารมณ์ขันเนาะกับผู้หญิงเนี่ยโอ้เวลาที่เขาแบบหลงเสน่ห์ผู้ชายลักษณะแบบนี้นะคะ คนมีอารมณ์ขันเนี่ยมันมันสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้อื่นอยู่ตลอดเวลาทำให้เขาสบายใจไปกับคุณเนี่ยทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายจังเลยที่ได้อยู่กับผู้ชายคนนี้รู้สึกอบอุ่นนะคะ ถ้าเกิดผู้ชายบางคนแบบมีแต่เรื่องเครียดๆมีเล่าแต่เรื่องแบบอุ้ยลาม่ารู้สึกปวดหัวไหม รู้สึกไม่อยากมาแล้วรู้สึกไม่อยากเข้าใกล้คนแบบนี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นคนตลกเป็นคนที่มีอารมณ์ขันเป็นคนที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยเขาหัวเราะได้อย่างมีความสุขและผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะถ้าเกิดว่าเขาได้หัวเราะกับใครเยอะๆเขาจะรู้สึกหลงรักคนคนนั้นโดยอัตโนมัติรู้สึกชอบรู้สึกประทับใจรู้สึกไม่ลืมอ่ะเก็บไปถึงบ้านเลยนะคะกลับแบบความทรงจำแบบนั้นนะเอากลับไปอีกนั่งนึกถึงคุณแล้วก็นั่งยิ้มมีความสุข <laughs> โอเคนะถ้าเกิดทำได้ทั้งห้าข้อนี้นะคะครูเกรซคิดว่าคุณจะเป็นผู้ชายที่โดดเด่นขึ้นมาทันทีเลยเนาะลองนำไปใช้กันดูนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะนี่เรามานั่งรถไฟกัน <laughs> ไปละ